สวัสดีแมวบอมปรนสนับกรุบกรุบกรุบจะนับปรับ
บ่กินเด้อกินแต่กินแต่ทุเรียนบ่กินแล้วบ่อยาก
เอากระเดียวแต่เธอเหลียวสาธุเด้อยังมากินน้ำฉัน
ผู้ใดสิมาอยากอยู่หั่น
ภูเขาไฟยาดีนั่นน่ะ
ใหญ่เธอเห็นฉันเธอกินนะ
ไผสิอยากจ๊ะเสียใจเด้อฉันบ่กิน
แมนบอก
บอกติล่ะถ้าสิได้รู้ว่าฉันสิกินหรือบ่กิน เขากรีดอันข้างๆมาให้แล้ว
รู้อยู่รู้อยู่
มากรีดตรงนี้เลย
ฉันกำลังดูหอยมันอยู่นี่
หอยคืออะไรอ่ะ
เอาอันนี้ว่าอันนี้ตัวห้องตัวห้องเป็นอย่างเดียวเธอไล่กับเป็นอย่างเดียวเพราะเขาจะปูพื้นไหม
อะไร เอาตาด่างมันไหมคือเอามีดหน่อยแถว
มีดหน่อยแต่ว่าคมน้อยแต่ว่ามีพลังงานประสิทธิภาพ
ๆอืม
อายุน้อยแต่มีพลังงานประสิทธิภาพ แต่บางทีก็ไม่เข้าดิ
น้อยๆแต่เน้นๆยืนเฮ็ดไปแล้วสอดกระทั่งปากฉัน
ศูนย์
สิมาสูนอย่างยะหล่อน
เอานั้นมาจับนี่
ก็นี่ไงที่รักที่สู้ที่อย่างเนี่ยเสือมันน่ะนะเอามาห้องมือที่ล่ะ
บอลจะช่วยนี่นะเสียมันจะเปื่อน
อืม บอที่ชูฉันแพงไปเจ็ดกี่ประกันหิวนะ
<laughs> เลิศ อย่ามาจิกกัดลูกชายสันเดอร์เธอนี่จิกกัดดีดี พี่น้องอยู่ทางไหนแน่สวัสดีสุขุทุกคนเด้อ หาตอนนี้เอาให้ข่อยมาเฮ็ดนี่มันเรื่องมากเลยนี่พี่น้อง หาตาแนวมาให้คนปอก
บริการแกดีดีดิง ที่ไป
ขอบคุณ พี่น้องป้องปลายเด้อ กินอีกแล้ว
คือหอมแท้ฉันมาพอดีเลยนี่นะหอมพอดีเลย
เธอบ่อยากที่จะมากินน้ำฉันโหลดเธอไปไกลๆเลย
ฉันบอกให้พี่น้องฟังซื่อๆว่ามันหอม
ว่า อ๋อ บ่อยากก็ยังมายุ่งน้ำฉันเด้อแต่เธอเบิ่งซื้อ
เธอ
อย่าง
เขาคงบอกว่าฉันสั่งมาจากศรีสะเกษคนนี้บอกทุเรียนหน่อยนี่
อีดีนี่
เออ
เอาพี่อันพี่อาเขาไปสิกสีสะเกตบ่
พอลุงพอลุงกันเลย
แมน พี่อายพี่อายนั่นละ
พอลุงเลย เอาเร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 าคือแบบเราคือแบบหัวไก่เหรอเธอ
บ่บ่
พี่เจียวคือแบบหัวไก่เธอพอผืนแล้วกัน
ฮะ
แล้วฟังแล้วเบิ่ง
สีมาไกลอย่างเราไปทำงานเราไปอันส่งลงสีอยู่ศรีสะเกษเป็นบ้า
ตีเป็นผัวเราเป็นคนศรีสะเกษเนาะ ผัวเราเป็นคนบ้านใด
คนเลิง
เว้าเว้าพื้นอัน เอื่อยเอื่อยก่อน
มันเป็นหน้าเขามาเบิ่งอยู่เหมือนคำแก้วคำแก้ว
เบิ่งทุกช็อตนั่นละ
ยังไงเนี่ยกันเรื่องสอบกันรู้จัก
<laughs> ผู้ดังแห่งปลอมอยู่ดิ
อุ้ย
เออ
เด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 
ไปเลยนะจ๊ะตัวแทน
เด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  เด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 
จะเป็นหาเนี่ยกินยากเนาะศูนย์
พ่อกันมาหายเราดิล่ะ
มันกับปอกงานให้เก่าแล้วเธอ เจ็บเว้ย พี่น้องว่ากินทุเรียนได้พี่น้องเด้อ เจ็บมือเว้ย ใช่ไหมมันเละแห้งอะเด้อเธอ
ไหนมันไม่เละ
พอดีออกมาพอดีนี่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 ก็มี
ไหน
นี่นี่ก็มี ว่าท่านแช่ลงเพจนี่แช่ลงเพจไปหนึ่ง เจ็บมือเว้ย
ล้างมือก่อน
ทุเรียนเสียเกียรติแล้วไปส่งน้องสีบอก
ล้างมือกันพี่น้องเดี๋ยวสิหาว่ามือบ่ละ
อีหลี แล้วเบิ่งไปจกดากก็ว่าสันบึมบึมบึมอยู่ ยังสีบหลังมืออยู่อันตรายอีหลี
ไม่อยากอยู่แล้วไปก่อน
ไปใส่ล่ะ
ไปที่ของเอ๋ กูรู้เลย
เนื้อกรงเรียบร้อย ตามกฎหมาย กรมธรรม์ ใส่จานมาใส่ขับปุ่นหน่อย
พูดอย่างว่า
ทุเรียน อุ้ยมันเละเลยเด้หนู
พูดเรียน
คือนางเละมาแล้วไง คือนางออกห้อนด้วยนี่ห้อนอย่างนี้เลยนี่มันห้อนมาแต่ทุเรียนเลยนี่
ไม่กินนี่โอ้สั่งได้
เธอก็กินไป คือนางเออ คือนางเละมาแล้วแม่เธอ
ขออภัยค่ะลูกค้า
สิแม่ อืม ปาดแสบอีเหลียดูสิ
อืม
ว่าสิกินไหมว่าสิกินได้ว่าสิบ่ตายบ่ ตายบ่
อ๋อ
คือสิ
อ๋ออ๋อ
บ่
หาแต่ได้ข่อยยากพี่น้องเบิ่งเนี่ยบอมบาวบองบงปวนจะนับจะนับกรุบกรุบกันเนี่ย
โอ้
สู้นั่นแหละอือ
มันน่ะเนาะมันหนามใหญ่เนาะ
เออมันหนาแม่ละมันไปไปว่าอันจำได้ยากกับแม่
คือสิอื้อคักแท้ กะกีบมาอีกติละนี่เข้าใจบ่นี่
หูอยู่แต่ว่า
เออกรีดบ่สุดแม่น่ะ
แต่ว่าเธอจับเบิ้งเธอจับเบิ้งเธอทุเรียนดูบ่นี่
เอากะกีบฝั่งนี้นำนี่
เราต้องต้องกินต้องกินมันเหนียวด้วยนี่ บ่งานบ่งานสิบาอองบนครับครับเคลียร์เคลียร์
ใช่ล่ะ เอิ้นหมูเอิ้นพวกมากินแม่ นวดเอิ้นสมุนเฮามากินแม่
เอิญเอมมี่อันกับอันนาตีคูจินมากินทำไม คนดังนั่นน่ะ
แกดีๆเด้อพ่อ
เป็นอย่าง
มันจะเละตุ่มเปะ
พี่น้องรุ่นบ่พี่น้องรุ่นบ่ไปในเฟซนะ รถแพงๆอายก็บ่มีครับ
บ่ทันได้
รถหรูๆอายก็บ่มีหนังมันเป็นมันเป็นอะไรกันนี่แม่เธอ คือมันต้องแบบ
คือบ่ดึงออกเลยนี่
มันดึงในตะหึงเหรอแม่ ถ้าบ่หักออก
โอ้
มาไปเที่ยว
มันหลดบ่กล้าเฮ็ดหยังแม่
เยี่ยมที่ไหน ก็บ้านเนี่ย
นั่นเธอเบิ่งสิล่ะ
ทุเรียนนะ
ปกติมันเอาออกเลยเด้
แค่อย่าง
มากมากินทุเรียนมาก
มาเอากินทุเรียนลูก
<laughs> โจ๊กค่ะโจ๊กแน่แท้
ไม่ได้กินดอกตอนนี้
มันคือเละตุ่มเปะได้กินเอาเองโลด
มันจะมีอาทิว่าแล้ว
อืม แต่ว่าแซ่บอีก
เธอบ่ต้องมาใส่น้ำมูต้องไปกินเองโลดขี่มือโทษล้วน
แต่ว่าหวานแห้งเธอ แต่ว่าหวานแห้งเด้อ
มันบ่ได้อยากเลย
บ่อยากสิมากินหยังล่ะ บังคับหมูซื้อมาจากศรีสะเกษกูนะ
ผู้ใดสิอยากกินยะ บ่ได้อยากเลย
สาธุแต่ว่านี่อุ้ยป้าอันนี้งามอยู่อันนี้งามอยู่แม่ ฟังนี่งามอยู่นี่
เออ
คุณน่ะ จะเสียไข่แน่เว้ย
กินให้มันสุกสักกันมันยังดึงง่าย
บ่นี่ อันมันดึงง่ายเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดหยังกับมันก็ดึงออกเธอเห็นบ่นี่ เดี๋ยวเออยกเบิ่งดูไฟขาเบิ่งเนี่ย นี่ มันเป็นน้ำสีกมันตัวน่ะ
นั่นค่ะว่าโอ้ยกูศูนย์ได้มากินนั่นอ่างกูตอนเด็กๆมึงเธอบ่ต้องบายดอกมือเธอบ่สะอาด
บ้าบ่ ฉันล้างมืออย่างดี
เธอไปกินเลยตอนน่ะของเธอน่ะ
เออให้กินเองดอก
ฉันกินได้เดียวกับพ่อมื้อนี้ฉันบ่กินหลาย
เออหมูมากินนั่นเนี่ย บักน้องบักนัดมื่อนั้น หาตัวอย่างมาให้ห้อยพี่ศูนย์
มันเจ้าของบ่อยาก
บ่ บ่กินเลย บ่เคยชอบ ทุเรียนภูเขาไฟพี่น้อง
ถ้ากินอยู่ด้วยว่าซั่น
ทุเรียนภูเขาไฟจากเมืองร้อยเกิน
โอ้ยศรีสะเกษ กรีดไม้ตัวนั้นน่ะมันแข็ง
มามามากินทุเรียนลวก
ถ้าไม่มีใครกินนะพรุ่งนี้น่ะมันเละ
อันนี้ไม่ได้หรอกอันนี้แข็งอันนี้แข็งอยู่
ต้องต้องเอาไปทำ ต้องเอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียน
อืม
ให้แม่ให้ได้กิน
ไม่ ไม่นี่แข็งอยู่ ไม่นี่แข็งอยู่
แม่นี่กับไปเนี่ย
อืม อืม
กินละ
อืม
พอแล้ว
จิบบอกไว้ว่าไงว่าจีเนาข้าหน่วย
กินได้เดียวพ่อพี่น้อง กินในเดียวพอพอแล้ว
ไปแต่เฟียตัวนี้
กินเพราะเป็นอัน
กับใส่
ยา กินเอาอีก กินเอาอีกนี่
อย่ามาไก่มันจะบาดเด้อ
มันไม่บาดหรอกอ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมความคู่
ฉันฉันอยากมันเละเธอจีบกัน
นั่นนี่กระถือนั่นนี่กระถือเพื่อนใช่ไหม
มันกำลังสวย
เอ๊บเห็นบอลน่ะ บอกแล้ว
ที่รัก
กระเทอะมาบุบบับบุบบับฉันฉันจะเห็นไหนผู้เดียวมันจะบาดอะไรมา
เธอก็เห็นแขนฉันอยู่นี่เธอไม่เห็นบาดแขนฉันเนี่ยมั่ว
<laughs> บอกว่าอย่ามาเห็นมันจะบาดนะมันจะบาดนั่งมาอยู่นี่นะ เขาเห็นอันนี้สิมันอันไหนเขาอยู่
ดึงออกดีๆเดี๋ยวมันก็เละอีกค่ะเบิ่งโลด
สีเฮ็ดให้ดีๆนั่งอยู่ซื่อ บ่มีเละ
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
เธออย่ามาอันอันตรายกับฉัน
เอาเอานี่ ขีดซะกัน
มันจีบาดเธอเธอก็สิมาบาดฉันเฮ็ดพอเธอมาวนเวียนฉันอยู่นี่
อย่าเว้ามากห่วยแล้วสิเอามาว่างมายังทางนี้พุ่นมองว่าง
ปากประแดก
ห่วยแขนคนอยู่ทางนี้ยังสิเดมาทางนี้อยู่ อย่ามาเถียงแม่
อย่ามาเถียงพ่อ
อย่ามาเถียงแม่
อย่ามาเถียงพ่อ
อย่ามาเถียงแม่ ฟาดเสนาได้นี่
<laughs> ฉันบ่อยากนั่นหนักใครใครเกี้ยเคียงอยู่กับทุเรียนนี่ ผีผักเด้อ
สิมาพักมาอย่างล่ะ
รถหรูหรูอ้ายกะบ่มีนางคนมาเข้าเถียงกันเพื่อคนมาเข้าดิ เข้าเถียงกับมือทั้งเบิง
อย่ามาเว้า
อย่ามาตีแถลงเว้าเก่า นั่นละเบาๆดอก แนวกินหญ้าซื้อมาดูๆซื้อมาหลายๆ
ขีดทางพี่แม่ทางไหนมันออกได้แล้วแม่
มันจะหักเอาเลยนี่ นี่ดิ
มันหักบ่ได้ก็ก็มากรีดไปอีกกรีดให้มันสุดสุดสุดเลยน่ะสุดขวนมันพุ่น
กรีดแล้วทั้งกรีดสุดแล้วแม่
เลินใส่มือเด้อ
ให้มันเลื่อนให้ลวด
พอแล้ว น่ะมันก็ง่ายของตัวบัด
มันเป็นน้ำหน่วยมันเห็นไหมมันก็เละเพราะว่ามันนั่นเห็นมัน ขนาดไม่เห็นนี่คือตัวนี้มันมันแข็งง่ายบัดนี้เนื้อมันแบบว่าไปที่เสดียนะไงไปฮ่องกงไง เนื้อมันนะไปฮ่องกงแล้ว คนต้องห้ามกินทุเรียนเยอะ
ไม่กินค่ะกินได้เดียวพ่อพ่อแล้ว
ซื้อไม่พอมันกินแล้วพอมันอยาก ใส่บ้านป่าบ่เนี่ย
เข้าป่าแล้ว
อยู่ทางไหน
นี่เดี๋ยวห้อยมันเห็นบ่นี่
น่ากินมากจ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดหล่อ
พี่ไอายซื้อมาให้ด้วยจ้ะนี่
ซื้ออย่างเราซื้ออย่าง
พี่ไอเคน
สุดหล่อ
ไอเคนไอเคน
ไอ้แค่สุดหล่อให้บ้านที่นี้รถไฟ ย่องก่อนย่องกินก่อน
ตาลงไปอีกนะว่าซั่น อยู่ซื่อๆเสียให้ อู้พี่น้องเบิ่ง ตีออก ถนัดตีอยู่แม่นบ่
บอเคย มีแต่วันตีถ่า
<laughs>
เอาไปซื้อก็มีแต่เขาตีให้กินรถเนาะไม่ได้นางไปตีเองเด้อมันเมื่อย
แม่นบ่
มีแต่เขาตีถ่า
มันมัก
ปาด
มันมักตีอยู่บ่
เบิ้งเหนียวฉันแบบมีแต่แนวเป็นแบบแนวบะเธอรถฉันได้ซิมก่อนเธอหน่อยเธอขอกินเนื้อแข็งๆเด้อเพราะฉันอยาก
เธอไปกินตอนนั้นน่ะ
ฉันกินแล้วอันที่มันเละฉันกินเบิดแล้ว ปองละเอาไหมปอง <laughs> ปองอะไรเขาดีดีเอนุชาราศีสวัสดีนะครับสวัสดีพี่เออนุชาราศีลายไทยด้วย
สวัสดีค่ะ
อืมคิดว่าคิดถึงเขาเก่ามากินทุเรียน
มาอ่านมากินทุเรียน
อืม ไออนุเซ่เราเป็นตัวใหญ่อยู่ในอนุสร้าง
ไอเอ ทีมงานข่อยอ่านกินเจ้าว่าเจ้าใหญ่ว่าซั่น
โดยเฉพาะพยาบาลฟินแลนด์
เพื่อนพี่แล่นก็อ่านกินเจ้าว่าซั่น
อืม อืม อืม
อยากอยากว่าซั่น
หอม มันหอมแบบศรีสะเกษไหม
พี่น้องนั่งปล่อยอยู่เฮือนพุ่นบักปอบมึงเอ้ยมึงมากินอ่างกูว่าซั่น
มากินทุเรียนพี่น้องมากินทุเรียนเอ้าคือบอกจังซี่บัดที่นี่ กินของศรีสะเกษแล้วก็เป็น
กินกิน
กินทุเรียนศรีสะเกษก็บอกจังซี่
กินกินกินแล้วจังเว้าได้บ่มันสิฟงใส่หน้าฉัน
อุ้ยในทุเรียนกับหน่วยบักไงหนึ่งในทุเรียนนี่ อืม
ทั้งทุเรียนหน่อยแม่นบ่หน่อย
แม่ม่าเนี่ยกินทุกมื้อบักทุเรียนเนี่ยกินทุกมื้อเลย
บ่สิมากินทุกมื้อจั่งใดเพิ่นสิไปเว้าทั่วทีปทั่วแดนเพิ่นสิหาว่าฉันกินแต่บักทุเรียนเป็นบ้าติ
ก็กินทุกมื้อจะเป็นหยังกินมื้อละหน่วย
<laughs> มื้อละหน่อย
<laughs> แม่ของแม่ของพี่แม่พี่แน่นะบอมาลากี้น่ะ กินทุเรียนมือละหน่วย
บากแพรวพราว
ขอดมาผู้ใหญ่บ้านพี่แน่เป็นยังสี่ละพี่น้อง อืม
เช็คด่วนมา <laughs> ปากก่อยฉันตีบักทุเรียนมาหั่น
เช็คหยัง
<laughs>
นึกว่าเช็คไม่ นึกว่าเออไปเช็คไม่สิเรียนน้ำ
เช็คใหม่
อืม อืม อืม
เดี๋ยวมันกินอ่างเนาะ ฮ่าฮ่า บ่ขี้เดียด
บอกคืออ่าวค่ะเธอจะมาเกลียดฉันนะเธอมาเกลียดอยู่
อิหยัง
ทำตาเกลียดทุเรียนห้อง
ทุเรียนเฮา
บัตรบัตรอื่นยังมันเกลียดอยู่
เธอน่ะแฮ่งขี้เดียดคนเป็นจะบ่อยากเว้า
เราเป็นยังไงวันนี้
เธอน่ะบ่ขี้เดียดแต่ฉันนี่แหละเธอบ่เคย
เราเป็นยังล่ะ
จับเนื้อต้องตัวคน
อืม
เธอบ่เคยจูบคนเธอขี้เดียดเธอก็จูบฉัน
งาม ตะหึง
แสดงว่าเธอฮักฉัน
ตะหึง
อื้ออื้อบ่อยากเว้า
อื้อนี่คือเสียงอย่างนี้
จนได้ลูกพุ่นล่ะบ่สิบ่เว้าหยังหลาย ขี้เดียดคน
ฉันไม่เห็นอย่างเลยไม่เธอเห็นเอาเองเวอร์โรดรู้นะ
โอ้ยสาธุให้ฉันบอกว่าให้ฉันบอกว่า
บอกเรื่องอย่างไม่ได้บอกอย่างเด้อหามาเรื่องอื่นเอาแต่เรื่องอันนี้
ให้ฉันบอกว่าไม่
เรื่องอย่างล่ะ
เธอให้ฉันบอกบ่ล่ะ
เห็นบอกบอกในเชียงหนักว่าฉันบอกเลยฉันบอกในเชียงหนัก
เอาแม่เปิดแฟลชบ่
บอ
<laughs> มันมีอะไรตั้งเยอะแยะแม่พรสวัสดีจ้า
เขาไปเห็นอย่างนี้พี่น้อง เขาเกิดเมื่อวานนี่ไงเหรอเขากับรู้เรื่องอย่างเนาะเพิ่งก็เออเพิ่งก็จับเขาโกรธ
สาธุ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 พี่น้องเจ้าเสื้อไผเจ้าเสื้อไผโหลด
<laughs> ว่าว่า
เจ้าเสื้อไผมันบ่ธรรมดาบักน้อยๆนี่มันแฮงเก่ง
บอเห็นอย่างเลยเนาะอยู่ซื้อมันก็เตะเขาโกรธ
อื ม โอ้ยอย่าให้เบาเด้อ อย่านะ
ไม่ได้เห็นอย่างเลยมันตีเขาโก
สำคัญเจ้าของเด้อ ไผสิไปอยาก
อายุสิบเจ็ดอายุสิบแปดปีนึงเนาะ
ไผสิไปอยากคืออย่าหล่อนมันมันยางกัน รถจักรยานยางแปร
เหงา เอาเอาเอาก็ไปถือเอาไปไปถือกันไปเอา
มันเป็นงานไม่แหงมันเป็นจักรยานยางแปรผู้ใดสิไปอยากคืออยู่หันอย่าหล่อน
อืมอย่าว่า
อย่ามาเบาอย่ามาเบา
อย่าบอกให้กันอย่าบอกให้กัน
พี่น้อง จอบดีๆเนาะ
อย่าบอกให้กันนะซาน เอาแบบมากคุณยกคนเมื่อไหร่คุณยกเมียงแปลว่าขายที่ศูนย์ มันหนีปากกาของ
อ้าวไฟหัวว่าซั่น หิวคักเนาะ
อีหลีประเทศหยังเขาประเทศหยังได้พี่น้อง ดูเสื่อนนอนนอนกันนอนคนละเตียงเนาะเคยนอนข้างล่างปูสาดนอนข้างล่างเนาะเพื่อมาใกล้เราขึ้นมาใกล้แล้วเพื่อนเนาะ เพื่อบ่ให้ถือทิ้งกันเนาะ
นอนคนละหม่องแม่นบ่
อีหยัง แสบมือไป
นอนคนละหม่องเนาะ
เออ
นั่งสบตากันก็มีลูกพี่น้องเดี๋ยวคนสิมีช็อตเด็ดว่าจะฟังอยู่
เรื่องหยัง
เรื่องเธอกับฉันนี่ล่ะ
เรื่องหยัง
นอนด้วยกันครั้งแรกเป็นยังไง
ว่ารถนี่ว่ารถนี่
บ่ฉันบอกว่าให้พี่น้องรุ่น
ท่านที่บอกเองดีกว่าท่านที่บอกมันตอนนี้อาทิตย์ต่อเลย
บ่ <laughs>
ถ้าอันอายุมือแรกนะบ่ อยู่อุดรนะบ่ อันมืออุดรนะเจ๊
อื้อหือใส่กระเดตัวอยู่ในใจนี่ล่ะ
กับอันสอดแจ้งอ่ะบ่
อิหยังสอดแจ้ง
เออนะสอดแจ้งกันละ แล้วจะบอกมีเรื่องอย่างคือสอดแจ้งจะบอกเด้อ
<laughs>
มือแรกเด้ประเทศอย่างประเทศอย่างกันเลย อืม
บ่ได้หยังก็เลยสอดแจ้งทิ่มซื่อ
อืม
เธอมันสิแจ้งเด้อนี่ติ
แจ้งอีหลีถ้าพามันจะแจ้งได้นี่
อิหยังก็บ่แม่น มื้ออยู่อัน <laughs> อยู่ลาดพร้าวนะเธอมันสิแจ้งทิ่มเด้อนี่ <laughs> เธอเดี๋ยวเราว่าถ้ามันสิแจ้งทิ่มเด้อนี่
ใครบอกฉันเธอ
<laughs>
อีหลี
ยังหัวเด้อ
หน้าไงเนี่ยกลับไปบ้านกลับไปบ้าน อันแบบสาวสำหน่อยนะโอ
ฉันก็เป็นแม่ยิ่งเนาะฉันก็เป็นกุลส้ตรีเนาะ
ยสาวสำหน่อยละละสาวสำหน่อยเพื่อนละละ
ต้องมีความเล่นตัวตัวเนาะใครสิไป
อืมจ้าอายุสาวสิบแปดสาวสิบสาม
ใครสิไปบือใส่ผู้ชายเนาะเขาก็ต้องเบิ่งเชิงเบิ่งหยังก่อนตัวเนาะเป็นบ้าเด้อฉันเป็น
ก็เลยสิหกโมงเขาถิ่มก็เลยสิโอ้ยมือไปร้องเพลง มือไปร้องเพลง
เธอมันสิแจ้งถิ่มนะนี่
ศูนย์เว้ย มันจะแจ้งถิ่มได้นี่เอราเนี่ยเสร็จแล้วเลยเอาเอามากินลูกชุบชิ้นลูกลูก
เธอมันสิแจ้งถิ่มนะนี่พะนะ
ลูก นิ้วมุกดาไอ้นิ้วหมดดีครับผมไอ้นิ้วมุกดาหวัดดีเจมจังสตูดิโอหวัดดีอ่าหวัดดีแม่พึ่งด้วยหวัดดีแม่พรหวัดดี
เอา
เอฟ ซี พี่ออนเพียงทุกท่านอาจจะเก่าไปหมดนะ
สวัสดีพี่นิวมุกดาด้วยค่ะ
ครับผม ลากลับมาเด้อเอิญเธอเธอใส่หมอนหนึ่งในมือหนึ่งเนาะลายหน
เบิง ซัมพ่อ แพ้วทองนอนนั่งกันเบิงตากัน
อีหลีโมโหโมโหคนที่ไปงานมืออื่นนี่ ไปร้องเพลงนี่แห้งเสียงไหลๆนี่บ่ฝ่าวนอนบ่ฝ่ามันแล้วปะทัว
อืม <laughs> ยังสิมาแล้วมาทวง
ลีลาแอร์เนี่ยอยู่ก็จังเราสิบล้อนี่ปีเลียดอยู่
กินอ่างหมูแท้ว่าซั่นสิมาลีลาอีหยังฉันเป็นแม่หญิงฉันสิไปอีหยังเนาะเธอนั่นล่ะเป็นบ้า
<laughs>
เธอมันสิแจ้งถิ่มนะนี่ว่าซั่น
อย่าเว่าไปไผสิเชื่อว่าบ่เฮ็ดหยังกันอย่างนี้ไม่พร
เฮ้ยว่าซั่น
ไม่พร
<laughs> หัวบ่ขึ้นเด้อ
เป็นบ้าเด้อ
<laughs> อย่าสิมาหัวอย่าสิมาอยากหัวหยังล่ะ ตาแซ่บแท้ล่ะ
อันนี้มันบาฉันบ่นี่
ที่รักก็เอาลงไปสิ เศร้าหน้าเศร้าหลังเดี๋ยวมันก็บาดมือ
บ่มันมันบา บาแต่ก็เฮ็ดกับมันแสบไปเบิดทุกอย่าง
หัวนำว่าซั่นแต่หัวน้องซั่นมันมีเรื่องแต่อยากหัวกว่านั้นอยู่พี่น้อง
อืม อ่า
สิให้เว้าบ่ล่ะ
กินนี่มันกินได้แต่บ่นี่เบิดสามนี่มัน
<laughs> พอแล้วอย่าไปกินหยังหลายแท้
เอาไปเพื่อกินได้มันบ่
สิไปกินว่าหยัง
เอาใบผลไม้เนี่ย
สิไปมากหนานอนแล้วนี่
จารวดีสีบาง
มากหน้าด้วย บ่ต่อบ่ต่อว่าซั่นบ่ สิสิมาอยากรู้หยังหยังเด้อ ฮอดเวลาสิเว้าให้ฟังดอกจะสิอยากรู้พักกันนอนโลดเป็นหยังมันดึกแล้วน่ะนะ
ปองไล่เขาดีดีดอกปองไล่พวกมันปองไล่เขานี่เขาจะบอกได้ว่าเขามาค้นปองไล่ถ้าอะไรปองไล่นี่เขาจะสวดมนต์บอกแล้วว่าอย่าปองร้ายฉันอย่าปองร้ายฉันเขาจะสวดมนต์ให้ตลอดเวลาเลย
<laughs> ยาเบิดก็บอกเด้อ
เบิดแล้ว
เงินไปอุบลอย่าลืมว่าสิล่วงไปเอายา
ตายยัง
ศรีมหาโพธิ์ พาผัวไปปัว
บอกเปลี่ยนในในเด้นี่ ฟังแล้วก็หัวว่าสั้น
<laughs>
อืมฟังแล้วก็หัว สวัสดีค่ะหนูดูจากประเทศไอร์แลนด์นะคะหนูดูทุกวันทุกคืนเลยค่ะ
ฟ้าสุฟ้าสู่หัวจนท้องแข็งเด้อว่าซั่น
อีหลี
เอฟ ซี ตัวยงเขาเด้อนี่
เธอหันละตัวดีนะนะ
เธอเธอเธออย่าให้ฉันได้เว้าพี่น้อง
เฮ็ดให้ฉันเสีย
<laughs> มันแต่อยากหัวมันแต่อยากหัวอีหลีพี่น้องมันเป็นเรื่องที่แบบว่าอัน หนาไปอย่างเนาะเป็นเรื่องอยากหัวไม่เป็นแต่อยากหัวพี่น้อง เข้าใจบ่ว่าอันเด็กน้อยบ่เคยมีแฟนน่ะนะเข้าใจบ่
มันจะมีแต่หัวสองอย่างพี่น้องเขาจะเขาจะเขาจะไปฟังเป็นสองอย่างอยู่ มันมีหลายอย่างอยู่
คนบ่เคยมีแฟนแล้วก็คนขี้เดียดคนเข้าใจบ่พี่น้อง อืม โอ้นี่เป็นบักแตงโม <laughs> เธอ หัว
กูตื่นเนาะสูจะเอียงเว้ยเฮ็ดผู้ลูกมาอยู่กูยานเนาะสูแม่นซาลาเปาเว้ย
เธอ
เปิดมาอู้
อุ้ยเธอ
มันสิตอดกูบ่เนาะว่าซั่นดอกว่า
เธอ มันจิตแจงแล้วเธอ
อีหลี
เธอเอาถอเออพ่อแล้วไปหา
เอามันสิแจ้งถิ่มซื่อๆเนาะ
ฉันจะไปอาบน้ำฉันจะไปพอกหน้าแล้ว
ล้างหน้าเฉยไม่ต้องอาบ
เออฉันไปมาร์กหน้ามาร์กหน้า
เดี๋ยวจะทำคลิปมาหน้าให้ดูให้แฟนคลับดู อืม
มาร์กนาริตะ
บอกซาซาเนี่ยหำบาซันผู้ใดน่ะ อ๋อพี่ต้นโทนี่ต้น ฟังแล้วก็เขินคือกันเดวาซันหัวอยู่ทำยังไงอันแต่งสมัยเพลงมาสาวเกหันเมีย
เจ้าก็จะเป็นแต่ง
คุณพี่ สาวสวรรค์
สาวสะอ่อนแต่งเพลงมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอามาเปิดให้ข่อยฟัง เธอฉันมักเพลงนี้ฉันสิเอาสั่นข่อยก็ไปฟังเนาะเพลงว่ามันเพลงอีหยังสั่นฟังเนื้อหาแล้วข่อยหัวว่าสั่นนี่ข่อยมักหม้องใดฮู้ว่าเพลงอันมักสาวแก่นั่นนะ
อืม
หลงมักสาวแก่หลงมักสาวเฒ่าตัวเจ้าอย่าเพิ่งรำคาญนึกว่าเอ็นดูลูกหลานละว่าสั่น นึก
นึกว่าเอ็นดูลูกหลานโปรดช่วยทำทานกับคนจริงใจ
นึกว่าเอ็นดูลูกหลานพะนะโอ้ยก็เลยอยากหัว ตาหลานข่อยก็อายุหลายกว่าบีกเด้อ
มากินมาทุเรียนมากินมาทุเรียน
มากินทุเรียนพี่น้องฟ้องไป
มาออกข้างหลังออกออกข้างหลังนี่
เอานาตีขึ้นหน้าขาวเถอะ
โอ้ยอีห่ามึงกะลีเถ่า
<laughs> พอกคอนำเลยเด้อ
บอกพ่อไม่ได้เด้อขอลองล้างมือกันเด้อ
โอ้
นูซี่กินได้บ่นูซี่กินหงแม่นบ่กินมาได้เลยน่ะ
ย
เป็นบ้าไอ้หงอย่างล่ะ
อย่าหาทำ โอ้ยแต่อยากหัวเนาะว่าซั่น
อีหลี ก็เลยสิคลอดทิ่ม ก็เลยสิเศร้าทิ่ม
ซาลาเปาพะนะ นู่นมากินแน่
ล้างมือสมัครเรื่องกันนะ
มามากิน
หัวนำจนท้องท้องแข็งแล้วจ้าเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกว่าความหมายอีหยังเนาะ
เพื่อคือรีวิววิกคักแท้อยากหัวแทน คิดภาพออกเลยว่าซั่น ก็ตื่นแล้วเนาะนมสี่ร้อยซีซี ตอนนี้อยู่อุดรแล้วครับพี่บิ๊กไม่จ้ะ
อีหลีนมบักใหญ่นี่เนาะพี่น้อง
เขียนแล้วเหรอ
เพิ่นจะเมื่ออุดรมื้ออื่น
กับบ่คือนมอันแบบว่าธรรมชาติคืออย่างในหนังเนาะนมแบบ เสริม
โอ้ยสิไปหาบ่เฮ็ดอีหยังก็เดี๋ยวนี้
มาพี่น้องมา มาแม่มากิน
มีดไปฟันเอาได้นี่
เอาหน่วยหน่อยที่สุดมาอันนี้นี่อันนึงนี่
ลากไปเบิดเลย
ออกมา
เอานี่นู่น
ออกมาออกบอ ออกมาออกซื้อน้ำซิมออกซื้อน้ำเพราะเจ้าของซื้อเจ้าของรถเป็นไอออกซื้อ
มามากิน
ผู้ใดกินไม่ออกซื้อเดี๋ยวเพิ่นมาหักคอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครบอกซื้อเพิ่นหักคอ
มามาพี่สิรับออเดอร์แล้วสิแค่ออเดอร์แล้ว
เอาขึ้นเลยสิ
มาออกกินพลอันแล้วเร็วออกซื้อน้ำ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นจะรู้ผู้ใดเป็นคนกินเพิ่นจะได้แบบสวดบุญสวดมนต์ให้ เอามา
เอาเถอะเอาเนี่ย
ไม่มันใหญ่โพด
หน้าที่ศีรษะนั่งลง
บัวได้คนนั้นจะมาขยับกันบัว
ยิงไทยต้องกินคำเล็กๆนะคะ
อ่ะปากเปิดอยู่
เอาแม่ ซื้อไปฝากยายอะไรพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ซื้อไปฝากยายลูกหนึ่งไม่ใช่หรอ
ไม่ไปกินระบอดเจ้า
อืมข้าวเหนียวเนาะ
ซื้อแบบปอกแล้วไม่ปอกเป็น
โอ้
กินก็ข้าวเหนียวไหม
มึงก็ซื้อไปแล้วปอกที่ละเดี๋ยวมัน ยายมันยังลืมเลือดกูเต็มมืออ๋อปอกทุเรียง ปอกทุเรียง
ยูทูบหรือว่า
กินข้าวเหนียวแบบแซ่บโลด
บ่ขายแป้งดอกค่าหัวอีหลีข่อยองค์นี้ข่อยก็ค่าหัวข่อยบ่ขายดอกคันผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อของเขาขายดีอยู่แล้ว
สำหรับอัน
ของเขาใช้ดีอยู่แล้ว
เบอร์สองเบอร์สองให้นะเบอร์สอง
ฮะ เบอร์สองเบิร์ดแล้วบ่ ผู้ใดสั่งก็สั่งรวดเบิร์ดเราก็แจ้งเอาให้พาเอา อืม
มีคนบอกว่านัดรับอยู่ด่วนครับแต่ว่าบ่ได้นัดรับเด้อพี่น้องแป้งเบิดแล้วที่ว่าคนถานะแหมมีคนทักมาหาข่อยหลายอยู่
ว่าจะเอาแป้งอยู่อุดรมึงดิกับอุดรสิบอก
อืมเขาเขาทักมา
หนึ่งกล่องเล็กยอดสี่ร้อยบาทหนึ่งส่งค่ะ
สามสี่คนอยู่กันเลยว่าแป้งมันบ่พอก็เลยบ่ได้เอาไปนำใช่ไหม
อืม
แซ่บเนาะ
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อทางอุดร
อืม นั่นล่ะ แป้งมันขายดีแค่แบบหมู่บ้านนี่ไรสุดเป็นบอบางแสงหมู่บ้านนี่ไรสุดเป็นบอเอาอีกไหม
ลูกค้า
กินไล่ตายแล้วก็กินไล่กินไล่เติมนะ
เออล่ะกินเท่านั้นล่ะ
เหมือนบ้านญี่ปุ่นเลยดูมุมข้างหลังเนี่ย
ทีมคือบอด
อยู่ประเทศนอกเนาะ
อืม
ไปว่าเมืองนอกกันสิแม่ อันนี้ไม่เสร็จนะข้างหลังบ้านบิวอินใหม่บ้านแม่บิวอินใหม่ยังไม่ยังไม่เสร็จ กำลังทำเอ่อ นี่ ติดฝาผนังแล้วก็ใส่แจกันแล้วก็ใส่ทีออกทีวีเข้าไปแล้วก็แฟนคลับจะได้สวยงามอลัมตาพี่น้องนะครับผม
เนี่ย
ไอ้ขึ้นหนาขาวขึ้นหลายครับบาซัน
อะไร
เพียเพียเพ้อเพ้ออยู่
ใครบอก
อืม ใช้อะไรออกดิ
ใช้นาริตะมาร์คครับแล้วก็แป้งกิโอะทาด้วย
เพียเพีย
นาริตะครีมนาริตะมาร์คใช้ทุกวันใช้ดีใช้จริง
เออนั่นล่ะ
ของแท้ของจริงต้องมีตลับนะครับผม
มาเห็นไหมเนี่ย
เอา
เออ กันมีตลับมาละคันมีตลับพอดีเขาจะถุงไม่มึงตี
มีกระจกด้วยพี่น้อง
แป้งคิวเรามีกระจกด้วยนะ
อธิบาย
ถ้าอายุถ้าอายุแป้งผู้ใดสนใจทักมาเลยทักมาจองออเดอร์ไปเลยเลยขอมากับพร้อมส่งเลย สิมาโกงอย่างข้าหล่อน
ฉันดิน
อืม
ว้าว
เธอนางดีๆเนี่ยเธอเป็นนางสั้นเธอเหยียดขาออกสองขา ผู้ใหญ่บ้านบ่เอิ้นพ่อต้อมมากินน้ำแน่ว่าซั่นอันเพิ่นก็อยู่บ้านเพื่อนพี่น้อง
แล้วเสียหายเลยเราไม่กินทุเรียนเลย
ทุเรียนศรีสะเกษพี่น้อง มาคือหน้าหน้าไทยบัดนี้
เนี่ย แล้ว
ยาซองเล็ก
เลย
สี่ร้อยบาทรวมส่ง
เพื่อนปาล์ม ก็ติดตามพี่บ้านคือกันมาสั่นปาล์มไหนวะ ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็น่ารักดีขอบพระคุณมากมายนะครับผมวันนี้มี แฟนคลับเพิ่นโทรมาบางสิละวัน วันเกิดแม่เพิ่นอยากอันเอาไปอันลองเพลงพี่น้องแล้วว่าโอ๊ยเสียงความไหลนะสิละไหลก็ฟังมาสั่น
จะให้ต่อเนื่องนะคะ
นั่นมา
แนะนำให้
โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ซองใหญ่ ต่อกัน
กด subscribe ให้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ช่อง YouTube พี
นัตตี้สีอีสานครับผม
วายบี Finland Channel ช่อง YouTube พี วาย บี Finland Channel แล้วพี่น้องเด้อแล้วก็ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขั้นมือพี่น้องบักเล่นปากมันจะขั้นมือดิ อืม
จะได้เห็นผลตั้งแต่
วันนี้มันแดงนะมันนี่
ช่องนัตตี้สีอีสานด้วยนะครับผมอย่าไปลืมอย่าไปกดเออ
เอออย่ามาลืมกดไลค์อย่าอย่ามาลืมนะอย่าอย่ามาลืมนะ
อย่าลืมนะโอเค
ต้องลืมนะอืม อย่าลืมก็คือว่าอย่าอย่าลืมลืม
รวมส่ง
อืมอย่าลืมกันแหละ
อืมอย่าลืมลืม
สี่ร้อยบาทค่ะ
อืม
ซองยารวมส่งเจ็ด
แซ่บปะนะ
แบบ
ร้อยบาทนะคะ
กินกินอีกไหนนึง
อีกตอนนึง
กินอะไรถูกเสียว องค์ท่องกอกปากมึง
ไม่กินค่ะวันนี้ฉันเลิกเหล้าแล้ว
อ๋อสาธุ พูดสจวินเทจ
สวัสดีครับ
อืม หิวด้วยบานนี่ นาตีสีสารออกมาอยู่ใหม่พี่หน่อยไปฟังผ้านพาไปกิน เค เอฟ ซี พาไปกิน เค เอฟซี
กด กดสอดมาเปลี่ยน
อันกดซอสอัน
สองดอกใหญ่ก็หนึ่งพันสามร้อยบาท
ซอสเขาให้อัน เขาให้กดคือซอสมันจะปั๊มใช่ไหมมันเป็นซอสปั๊มอันมันจะเป็นอันจริงสีบอลแล้วก็ให้เอาถั่วไปตรงกันบอแล้วเขาให้กดมาพี่น้อง คอยก็ได้ว่าหน้าไปเอาซอสมาให้แน่เขาก็ดังถ่ายแล้วเขาก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะหน้าไปเอาซอสอันเบอร์เกอร์เทศมาให้แน่ก็ซอสพีเดอร์ไม่หลายเด้อสั่นมันจะเป็นถั่วเปเปเนาะพลาสติกเปเปมันก็ไปหมุนนี่พี่น้องไปหมุนอยู่หันละ อันเพิ่นไป เค เอฟ ซี ไหมนะเพิ่นก็ไปหมุนอยู่หันละ หมุนเนี่ยแหละเขาก็เลยไปส่องมันต้องทำอะไรหนาวะสั่นมันไม่ออกว่าสั่นหมดแล้วมั้งว่าสั่นก็เลยไปก็เลยเขาให้กดลงจังซี เพิ่นไปหมุนอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันสิออกนะหมุนเขายังอันกอกน้ำมันสินะแบบ feel แบบกอกน้ำมันสิแต่มันบ่แม่นนะพี่น้อง นะครับผม อืม จะไปแล้วนอนหลับฝันดีนะครับผมทุกคนทุกคนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวรอดูคลิปตอนเย็นนะคลิปมาหน้าให้ไปปาแสงทองนะโอเคจ้าสวัสดีจ้า